และแล้ววันนี้เราก็กลับมาในห้อง backroom กันอีกครั้งแล้ว วันนี้ก็จะมี skin ใหม่ๆอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ
แล้ววันนี้มีทั้งหมดกี่แบบละอ้อม
วันนี้เหรอมีทั้งหมดเจ็ดแบบด้วยกันไง
โอ้โหตั้งเจ็ดแบบเลยเนี่ย ขอบอกเลยนะว่าเจ๋งๆทุกลายเลย
ขอบอกว่าน่ารักน่ารักทุกตัวเลยนะ เป็นตัวการ์ตูนที่บางตัวเนี่ยเราชอบมากๆเลยแหละแต่ว่าพี่เคนเราจะเริ่มหาจากตรงไหนดีหรอ
อยู่ในกองตัวข้างหลังมา ลองไปคุยๆดูมา
เอ้ยตัวข้างหลังอะเรามีแล้ว นี่นี่นี่พี่เคน นี่เลยทางเดิมเลย ต้องผ่านทางลวกพี่เบนมาก่อนนะ เราจะเดินไปที่อืมตรงห้องนี้ดีกว่า นี่ที่เดิมเลยพี่เคน
ไปทางบ้านของเจ้าแมวป่าฟ้าฟ้าเหรอ ระวังนะ เห็นไหมอยู่ตรงกำแพงนะน่ะ เดี๋ยวมันก็มาตุ้ยเย่จนได้
นี่ไงเราลงมาที่ช่องว่างตรงนี้ก่อน กระโดดลงมาล่ะจะเจอกับเจ้าดรีม
อาจีเอ้ยระวังนะอ้อมเจ้าแมงมุมดรีมมา
ไอ้นั่นมันเจ้าดรีมนี่นะ
โอ้โหเขียวอือเลย
ทำไมถึงกลายเป็นแมงมุมไปได้อ่ะ
โอ้ยยิ้มแฉ่งเลย ระวังนะระวังมันจะกินเราแล้ว
<laughs> หรือว่าเขาโดนกริฟสสารสีดำเข้าครอบงำอ่ะ
แน่นอนเลยอ้อมมีเขาด้วยเห็นป่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วกุญแจสีเขียวแล้วพี่เคนเราไปห้องอื่นกันดีกว่าระวังด้วยนะเฮ้ยเจ้าดรีมมันจัดการเพื่อนเราอยู่
นั่นไงเอาไปไขเจ้าดีมเลยสีเดียวกัน
<laughs> นี่ไขประตูออกมาเราก็จะได้ skin ใหม่ ซึ่งเป็น skin ของเจ้าแมงมุมดรีมนะคะเฮ้ยเจ้าดรีมก็กลายเป็นแมงมุมด้วยเหรอเนี่ย
แล้วเราก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเขาแล้ว
แล้วเราก็จะกลายเป็นฝาแฝดของดรีม <laughs> อ๋อดูดิพี่เคนดูดิดูหน้าดิ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะดูดิตาหลา
ดึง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 น่ารักจุงเบย
คิดมาโนโมโตะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าพี่เคนต้องดูขาก่อนนะ ขานี้เป็นขาแมงมุมเลยนะเนี่ยดูดิ
มีตั้งหกขาแน่
เฮ้ยแล้วก็ตัวสีเขียวสลามเลยนะ เขียวสะท้อนแสงซะด้วย เขียวเรืองแสง
ไปเร็วขยุ่มขยุ่มขยุ่ม
เฮ้ยเราจะผ่านกันปะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยไหวไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้มันจะติดขานะโอ้โอ้เอาละฮึบเนี่ยโอ้โหโดนจนได้
ไหวเปล่าไหวเปล่า <laughs> อ้าว ก้นเดิน <laughs> ไม่รอดไม่รอดเกือบตุยเลยไหมล่ะให้งั้นเรามารูเดิมแล้วกันเนาะให้มันลงไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
เอาเฮ้ย ลงไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ติดก้นน่ะ
<laughs> ลงไม่ได้ก็ต้องกลับร่างเดิมก่อน
โอ้ยระวังนะมันดักรอเราอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่เห็นเราหรอกนะมาทางนี้กันแล้วเปิดทางนี้กันเฮ้ยพี่เคนมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้โดนแล้วโดนโดนอุ้ยประตูมันก็ไม่ยอมเปิดสักทีเกือบไปแน่โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
โอ้ย เฮ้ย นี่มันห้องอะไรเนี่ยมันมีน้ำขังอยู่ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววกกลับก่อนวกกลับก่อน
เฮ้ยอ้าวเห็นป่ะมีอะไรอยู่ข้างล่างด้วยเหลืองๆอ่ะ
เฮ้ยเราเก็บ skin ของสควิดเวิร์ดได้
โอ้ว้าว
อ๋อเจ้าปลาหมึกสควิดเวิร์ดแต่แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ้าวเฮ้ย <laughs> ทำไมว่ายน้ำไม่ได้อ่ะ
อืม แต่มันว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
อาจีปลาหมึกว่ายน้ำไม่ได้
ดูดิ มันว่ายขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขามันติดกันสี่ข้างดูดิโดนเจ้ากิ๊กกลืนกินน่ะ
<laughs> เอ้ยดูดิปลาหมึกอะไรนี่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ <laughs> เอ้ยดูขาดิดุกดิกดุกดิกเป็นปลาหมึกเลยอ่ะ
แต่เขาเป่าขลุ่ยเก่งนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เจ้าสควิดเวิร์ดเนี่ยโดนสสารสีดำเข้าสิงนะไม่ได้การแล้วพี่เคนรีบไปกันก่อนดีกว่า
ถ้างั้นต้องรีบไปหาตัวต่อไปกัน
เอามานี่มันจะถึงหรือเปล่าไหวปะเนี่ยโอ้ดูท่าเดินดิ
ขามันก้าวไม่ได้นะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ
เดินกระย่องกระแย่งมากเลยอ่ะเดินเหมือนปลาหมึกไม่มีแรงอย่างนั้นน่ะแล้วพี่เคนทางนี้ทางนี้
รอด้วย
ระวังไว้นะแถวนี้ลวกเพเยอะ
อุ้ยเข้าซองนี้เหรอ
ใช่เข้ากำแพงล่องหนนี่แหละช่วยแล้วก็ทะลุมาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่ต้องเปิดประตูตรงนี้ก่อนอีเกียอีเกีย
อุ้ยระวังนะ อ้าวห้างเปิดแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ใช่แล้วห้างเปิดแล้วเย้ย
ขอตู้ตัวหนึ่งครับโอ้โอ้มาแล้ว
<laughs> มาต้อนรับกันเลยเหรอนี่ต้อนรับหรือว่าไล่ลูกค้าเนี่ย
โอ้ยเขาขายเก่งจุงมารอที่ประตูเลยเนี่ยอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเกือบไป
เขาปิดการขายเก่งมากเลย ค่อยๆกระโดดขึ้นมาพี่เคนระวังขึ้นแดงเดือดนะ
ขอกลับร่างก่อนแล้วไม่ไหว
แล้วก็กระโดดกลับมาข้างบนตรงนี้นะตรงนี้มี skin ใหม่นะอ้าวเป็น
<laughs> เดี๋ยวจะตุยนะ
skin ครูบราวดี้เหรอเอ้ยครูบราวดี้บาดเจ็บพี่เคน
ไปด้วยได้แล้ว
ครูบราวดี้ว่าฉันป่วย
อ้าวแล้วสงสารจังเลยครูบาวดี้ทำไมเดินผ้าพันแผลอย่างเงี้ย
เอ้ยมีผ้าพันแผลอยู่บนหัวด้วยนะ
โอ้ไม่ดูดิปากบึ้งเลย
แสดงว่าโดนอะไรข่วนมาหรือเปล่าวะดูดิเหมือนเขาโดนอะไรข่วนหรือฟันมาเลยอะ
แล้วจะฟ้าฟ้าขวนหมาดูพุงเนี่ย
เอ้ยนั่นดิน่าจะโดนเจ้าแมวปากฟ้าฟ้าข่วนหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมันต้องมีอีก skin นึงดิเพราะว่ามันน่าจะมี skin ที่โดนเจ้ากริดสาสารสีดำเนี่ยเข้าสิงครูบราวดี้ก็ได้นะ
แล้วอย่างนี้ต้องไปหาแล้วดูซิจะมีไหมนะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องวับไปที่เกมแมสเดทกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าที่เกมแมสเดทเนี่ยมี skin ใหม่เนี่ย skin ลับเนี่ยให้เราเก็บอีกแล้ว
โอ้โหมันจะไหวเหรออ้อมแค่นี้ครูก็บาดเจ็บเจ็บปวดแล้วนะเนี่ย
อันน่าครูบราวดี้เขาชำนาญอยู่แล้วล่ะเฮ้ยอย่าบอกนะเราต้องไปคิดเลขคณิตอ่ะ
ห้องไหนอ่ะ อ้าวเฮ้ยว้าโอ้โหเจ้าเคอร์มิทมันดักเราที่หน้าประตูเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดักเขาเฮ้ยเฮ้ยพี่เคน
อ้าวมันตามพี่เคนมาแล้วโอ้โอ้ตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้วอุ้ยเกือบไปดีนะรอดอ่ะ
ระวังมันฟันหัวนะพี่เคน เฮ้ยเข้าทางนี้ได้เปล่าเฮ้อโอ้โห
เอ้า <laughs> ไม่รอดเหรอ
เฮ้ยไม่ให้โอกาสเราเลยอ่ะหูยมันจวนตัวมากเลยดูดิ
โอ้แล้วสงสารครูสะบัดสะบอมแย่แล้วอ่ะ
มันเข้ามาประชันชิดเลยโหสาเดินมาถึงเอ้ยอย่าเพิ่งฟันพักพวกเดี๋ยวขอเข้าไปกันโอเคเข้ามาแล้วใช่เปล่าเฮ้ยที่มันเครื่องคิดเลขของคุณครูเบลดี้นี่นะพี่เคน
อ๋ออันนี้นี่เองแล้วต้องคิดเลขเร็วกันแล้ว
เอ้ยสองบวกสิบสองก็ได้เท่ากับสิบสี่ดีแล้วก็หกบวกหกหารสองเนี่ยก็ต้องได้เท่ากับเก้าสิ
อ่ะตอบเก้า
โอเค อ๋อฮะนี่เขาแบบเอิมทำไมให้เราคิดปะเนี่ยเอิมถ้าอย่างนั้นขอพึ่งเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ
ทำไมมันยาวเนี่ยอ้อม
เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขก่อนหนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่งสามคูณหนึ่งสองสามหนึ่งสามเนาะ
โอ้โหเป็นลมแป๊บ
<laughs> จะได้มาเป็นหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หกเก้าห้าแล้วก็เก้าหนึ่งหกแล้วก็หกเก้า
โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยอ้อม
อ๋อฮะ
<laughs> เป็นลมแป๊บ
ก็ดูดิคูณกันสักขนาดเนี้ย
ยาวเกิน
<laughs> ดีไม่ให้ square root กับบุญแล้วเนี่ยโอเคแล้วก็จะกลายได้เป็นครูบราวดี้ที่โดนเจ้ากริฟสสารสีดำเข้าครอบงำ
อ้าวอาจี โอ้ไม่นั่นสิแขนระเบิดเลยอ่ะ
ดูดิแขนครูบราวดี้หายไปข้างนึงล่ะ
แล้วอย่างนี้คุณครูจะถือไม้บรรทัดได้ยังไงอ่ะ
คุณครูก็ถืออีกข้างนึงไง
นี่เลยตีก็เลยเปียเปียเปีย
เฮ้ยคุณครูตีแม่นด้วยนะขอบอกโอเคเรากลับมาที่ห้อง spawn เหมือนเดิมเนาะเราจะเดินไปที่อืมตรงห้องนี้ดีกว่านี่ที่เดิมเลยพี่เคน
ระวังนะครูนะแค่นี้ก็เยินแล้วนะเนี่ย
ยังเย็นไม่พอยังเย็นได้อีกเอาเร็วปาดีพิปปี้
อ้าวพี่พรีเป็นไงบ้างอ่ะไปซะแล้ว
พิปปี้ พิปปี้เขาต้องไปหา skin อยู่แล้วนั่นแหละ
กำลังจะเล่นกับพี่พรีเลย
เรามาตอบคำถามกันดีกว่าอืมเราอยากเลือกข้างซ้ายอะนะเพราะคราวที่เราเลือกข้างขวาไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เลือกเจ้าหมาเบนจะดีกว่านะ
เพราะคราวที่แล้วเราเลือกเจ้าแมวเนาะ
คราวนี้ก็ต้องเลือกเจ้าหมาเบนอืมคราวที่เราเลือกร็อกใช่ไหมคราวนี้ต้องเลือกพิกล็อกกันเลยเนาะ
เอาเลยประตูซ้ายเนาะ
นี่ประตูซ้ายแล้วก็อุ๊ยถึงแล้วนี่นะ
อ้าวมีถ้วยด้วย
เฮ้ยเหมือนเจ้าสติ๊กแมนเลยอ่ะดูดิ
เออจริงดูสิแล้วหน้าเขาโดนกลืนกินด้วยปะเนี่ย
นั่นดิโดนกลืนกินอีกแล้วอ่ะ
หน้าเบี้ยวเลย
เฮ้ยมันเหมือนสติ๊กแมนจริงๆนะดูดิ
เฮ้เฮ้เฮ้ไม่ให้งับซะดีๆเฮ
ดูท่าเดินดิโอ้ยขี้ก้างมากเลยอ่ะ
้ ตอนนี้ฉันจะกลืนกินหมดทุกโลกแล้วฟัฟฟ้ามาฟัฟฟ้ามาฉันกินฟัฟฟ้าไม่ได
เอ้ย เอาว่าจะโดนป่าฟ้าฟ้ากินก่อน้นะระวังแม่ป่าฟ้าฟ้ามันกินนะพี่เคนเอ้ยไม่มีเนื้อหนังจะกินอีกพร้อมกำลังกองเป็นขี้ก้างยังจะกินอีกนะเนี่ยโอเคเรามาที่ห้องนี้ปลอดภัยกว่านะให้พี่เคนตามเขามาก่อนเร็ว
ไปด้วยรอด้วย
ทางโล่งโปร่งสะดวกกันเนี่ย
เดี๋ยวโลกเทมา
แล้วพี่เบนยังไม่มาแถวนี้
ไปไปห้อง Toy Story กันดีกว่า
นี่มาทางนี้ทางนี้ห้องเดิมเลย
ไม่ได้เจอวูดดี้เขาตั้งนานแล้วนะเขาอาจจะเหงาก็ได้เนี่ย
ไปเยี่ยมวูดดี้เขาหน่อยดิ
ให้วูดดี้เป็นไงบ้างมาซับเดี๋ยว
มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉันเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันโลกแพ้โลกแพ้วูดดี้ให้ค่อยคุยกันกันนะเรามาเก็บ skin ของเจ้าหญิงบับเบิ้ลกัมนี่ไงพี่เคนเราได้ skin ใหม่ของเจ้าหญิงบับเบิ้ลกัมนี่แหละเอ้ยจากเรื่องของ Adventure Time มาเนาะเอ้ยอยู่ดิอยู่ไหนนี่ไง
นี่ไง นางเอกแสนสวย
อ๋อฮะแต่ว่าเวอร์ชันนี่โดนกริสสีดำเข้าครอบงำนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันตาเบี้ยวบูดไม่เท่ากันเลยปากก็เบี้ยวเลยนะเจ้าหญิงนอนน้อยไปปะเนี่ย
เอ้ยแถวเจ้าหญิงกิน charcoal เข้าไปหรือเปล่าเนี่ย candy รส charcoal ปะเนี่ยดูแขนข้างหนึ่งเจ้าหญิงดิโอ้โห
ไม่ไหวนะเจ้าหญิงนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เคนต้องแปลงเป็นพระเอกดีกว่าแปลงร่างเป็นฟินนี่เลยมาแล้วพระเอกตัวจริงเป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงไม่เจอกันตั้งนานนะคิดถึงจังเลยนะคะ
อันนี้ปากกันนะนะ
วันนี้ปากมันเบี้ยวไปหน่อยนะฮะ
โอ้ ทำไมปากมันกว้างจุง
ไปเจ้าหญิงเดี๋ยววันนี้ผมจะปกป้องเจ้าหญิงเอง
โอ้ยยังกับผีปากฉีก <laughs> เดี๋ยวกันเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
กระดึบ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  ไปทางไหนอะ
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่กระโดดผ่านเป้า
โอ้ย ปากมันค้างเลย
<laughs>
รอด้วยมันเดินยากจุงเบย
ค่อยๆเดิน
มาเอฟฟ้าฟ้ามาเดี๋ยวฉันจะสู้กับนายเองหุยอ่ะหัวโอ้ตายตายโอ้เจ้าหญิงช่วยด้วย
เดี๋ยวเสียศูนย์นะ <laughs> เดี๋ยวรีบเปิดประตูก่อน
ไม่ไหวแล้วไปละจ้า
<laughs> รอด้วยดิหอย
โอ้ประตูประตูประตู
จะรีบวิ่งไปไหนมันทันอยู่แล้วล่ะ
โอ้ย เกือบไปเลย
นี่ห้องนี้ห้องนี้โห
โอ้โห
มือดำเพียบเลยอ่ะ
ยอมแพ้กลายร่างกันนะไม่ไหวนะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆค่อยเดินนะเนี่ยดูดิพี่เคนเดินไวมากก็ไม่ได้นะ
ไหวไหมเนี่ยอุ้ย
นี่ลงบันไดมาก่อนเฮ้ยระวังเจ้าเทรคนะ
เฮ้ยเจ้าเช็คมางานงอกแล้ว
ระวังเช็คระวังเช็ค
ไปไงอะโอ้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 โดนโดนโดน
เออหลอกล่อไว้หลอกล่อไว้
อุ้ยเกือบไป
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้หยิบไม้กระดานกันเร็ว
นึกว่าจะโดนซะแล้วเนี่ย
นี่วันนี้เราต้องแบกไม้กระดานไปไกลอยู่นะ
อ้าวเอาไปไหนอะไม่ได้วางตรงนี้เหรอ
โอ้ยไปวางไว้ห้องไหนก็ไม่รู้แต่ว่าไกลมากเลยล่ะ
เอาเฮ้ยงานเข้าดูมันมาดักอีกแล้วโอ้โอ้โดนโดนอันนี้โดนของจริงโอ้
ระวังระวังเราต้องออกจากห้องนี้ก่อน ไปแล้วไปแล้ว
จะตุยแล้ว
จำเป็นจะต้องใช้ไม้กระดานนะเนี่ย
โอ้โหชัดเลย
อุตส่าห์มาหยิบไปนะเนี่ย
แล้วจะไปยังไงเอ้า
ก็ค่อยๆมาไง
โอ้โอ้ยพูดแต่มันง่ายนะโอ้โอ้โอ้ยพวกไหนก็อย่าโบกมือกันเยอะดิวะ
<laughs> แต่ว่าเดินทางไกลเนี่ยนะมาแล้วทางนี้
โบกมือกันบ่อยจริง
เอ้าประตูไม่เปิดถ้างั้นต้อง spawn ไปที่อื่น
อ้าวประตูปิดแล้วอ่ะ โอ้ไม่
teleport กันละกันไปที่ spawn เนาะ
ชเวฟ
เอาพี่เคนเริ่มต้นใหม่เร็ว
เอาไปวางที่ไหนดีอ่ะ
ฮาน่าเดี๋ยวจะพาไปน่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะนี่ลองไปดูกันละกันเนาะ
ถ้าทางมันจะไกลอยู่นะเนี่ย
มันก็ไกลอยู่แหมกว่าจะทำ quest แต่ละ quest เสร็จเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะสำหรับ quest ของไม้กระดานเนี่ย
ถือไม้นานๆระวังเสี้ยนตามมือนะ
ถือเป็นอาชีพอยู่แล้วถือบ่อยถือกับทุกคลิปเลยเนี่ยนี่นี่พี่เคนมาห้องนี้ห้องนั้นไม่ไปแล้วมาห้องนี้แทน
แคลกแคลก แวบ โอ้ยมันไกลจุงเบยอ่าแซงแล้วลากไกลนะอ้ามขึ้นไม่ได้อะดิดือ
เฮ้ย quest นี่ค่อนข้างจะไกลเนี่ยนะแต่ว่ารับรองเลยต้องได้ skin น่ารักมาแน่ๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็น skin ของตัวอะไรนะ
ระวังนะเจ้าหลาอยู่ข้างหน้าอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาไปก่อน
เฮ้ยมันยังไม่เกิดเหรอจังหวะนี้แหละอ้าวไปเร็ว
ใช่ หยิบแฉลงก่อนเร็ว
ไปเร็วไปเร็วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเก็บของกัน
เอาแฉลงมาแงะประตูก่อนเร็ว
เฮ้ยมาแกแป๊บเบอร์
ระวังระวังเฮ้ย
มามามาแล้วโอ้โอ้โดนโดนโอ้โอ้โอ้โดนโดนช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เฮ้ยจับไปสองดอก <laughs> เดี๋ยวเขาช่วยยิงเดี๋ยวเขาช่วยยิง
แล้วจะลงไงอ่ะโอ้ยแย่แล้วมันกัดพี่เคนแล้ว
ใจร่มๆพี่เคนเดี๋ยวเขาช่วยยิง
เอายิงไว้ยิงไว้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้จะตุยแล้วยังไม่อยากตุยเดี๋ยวไม่หาย
มาก่อนแล้วหาช่องว่างเข้าไปแล้ว
โอ้โอ้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอ้ติดคุมเฮ้ยโอ้อุ้ยเกือบไปนึกว่าตายไหมล่ะ
หาได้แล้วได้แล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเคพี่เคนเรามาข้างล่างก่อนนะ
หอยเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าลาบ้า
นี่ไงเอาไม้กระดานมาวางไว้ตรงนี้จะได้บันได
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ ทำไมไม้แผ่นเดียวได้มาทั้งบันไดเนี่ย
นี่ได้ skin ใหม่มามันก็คือ
Bob the Builder
Bob the Builder เหรอ
อุ้ยสมัยก่อนพี่เคนชอบดูมากเลยนะในสมัย ยู บี ซี เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ามันโดนกริดสาสารสีดำเข้าครอบงำอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยวันหลังเขาต้องมีรถพักพวกของเขามาแน่ๆเลยพวกรถก่อสร้างอ่ะ
ฮะยังจะมีอีกเหรอเดี๋ยวกันเหลือไว้ให้พวกอื่นมาบ้างก็ได้เด้อ
เฮ้ยเขามีเป็นสิบคันเลยนะจะบอกให้
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะน่ารักสุดเปล่าเฮ้ยดูดิตัวเขากลมดิกเลยนะอย่างกับเลโก้เลยอะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันซิว่าวันนี้เราปลดล็อก skin ใหม่ๆตัวไหนได้บ้างเนาะก็จะเป็นคุณครูเบลดี้ในเวอร์ชั่นของกริดเข้าครอบงำนะคะแล้วก็เจ้าดรีมค่ะที่กลายเป็นแมงมุมแล้วก็โดนเจ้ากริดเข้าครอบงำเนาะแล้วก็ตัวที่คล้ายๆกับสติ๊กแมนนะคะขอเรียกว่าสติ๊กแมนก็แล้วกันเนาะแล้วก็เจ้าสควิดเบิร์ดค่ะในเรื่องของ Adventure Time แล้วก็ครูบาวดี้ในเวอร์ชั่นป่วยนะมีผ้าพันแผลอยู่บนหัวเนาะแล้วก็เจ้าหญิงบับเบิ้ลกัมค่ะจากเรื่อง Adventure Time
ตัวนี้พี่เคนชอบ
แล้วก็แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ Bob the Builder ค่ะตอนนี้ก็โดนสสารสีดำเข้าสิงเหมือนกัน เอาละค่ะ วันนี้เราก็ตามหา skin แบบใหม่ของห้อง backroom เนี่ย ครบทั้ง เจ็ด แบบกันด้วยกันแล้วเนาะ ถ้าชอบสัตว์ประหลาดในห้อง backroom น่ารักๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเราเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย